สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนวันนี้นะคะมาเรียนวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมเรื่องผลของการทำความดีนะคะซึ่งจากครั้งที่แล้วนักเรียนก็ได้เรียนรู้กันไปบ้างแล้วนะคะสำหรับวันนี้คุณครูจะมาทบทวนและให้นักเรียนได้เรียนรู้เพิ่มขึ้นนะคะนักเรียน คะความดีเป็นสิ่งที่เราทุกคนควรทำนะคะเพราะเมื่อทำความดีแล้วจะทำให้เรารู้สึกภูมิใจมีความสุขและได้รับความชื่นชมยกย่องจากผู้อื่นรวมทั้งเป็นที่รักใคร่ของคุณพ่อคุณแม่คุณครูเพื่อนๆและผู้พบเห็นนะคะ การทำความดีก็คือการที่เราทำอะไรก็ตามที่ไม่ก่อให้เกิดความเดือดร้อนต่อผู้อื่นทำแล้วเกิดประโยชน์ต่อตนเองและผู้อื่นนะคะนักเรียน การทำความดีที่ควรปฏิบัติเช่น ความมีระเบียบวินัย ช่วยคุณพ่อคุณแม่ล้างจานหลังจากที่ล้างเสร็จแล้วก็ใส่ภาชนะให้เรียบร้อย เดินเข้าแถวอย่างเป็นระเบียบ เมื่อเจอคุณครูก็ต้องสวัสดีนะคะ ต่อไปความรับผิดชอบก็อย่างเช่น ตั้งใจเรียนหนังสือ เป็นคนที่ตรงต่อเวลาเป็นต้นนะคะ ช่วยเหลือผู้อื่น เช่น บริจาคหนังสือ บริจาคสิ่งของเครื่องใช้ บริจาคเงิน ต่อไปความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ แบ่งปันสิ่งของให้ผู้อื่นนะคะถ้านักเรียนแย่งกันก็ถือว่านักเรียน ไม่เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อเพื่อนแล้วนะคะ ต่อไปมีความซื่อสัตย์สุจริตนะคะ เช่นไม่ลักขโมยสิ่งของของผู้อื่นที่ไม่ใช่เป็นของตนเอง เมื่อเจอสิ่งของก็นำมามอบให้คุณครู และไม่ลอกข้อสอบนะคะนักเรียน ถ้านักเรียนทำได้แบบนี้นักเรียนก็จะเป็นเด็กที่มีความซื่อสัตย์นั่นเองค่ะ ความกตัญญูกตเวที รู้จักบุญคุณผู้อื่นและตอบแทนพระคุณของท่านผู้ที่มีบุญคุณต่อเรานะคะเช่นพ่อแม่ครูญาติผู้ใหญ่เพื่อนเป็นต้นนะคะ ต่อไปมาดูผลของการทำความดีนะคะและนี่ก็คือตัวอย่างผลของการทำความดี เช่น ตั้งใจเรียนหนังสือเมื่อนักเรียนตั้งใจเรียนหนังสือแล้วผลที่เกิดขึ้น ก็จะทำให้นักเรียนเข้าใจเนื้อหาเรื่องที่เรียนนั่นเองค่ะ ต่อไป แบ่งขนมให้เพื่อน ผลที่เกิดขึ้น นักเรียนก็จะเป็นที่รักของเพื่อนๆนั่นเองค่ะ ข้อต่อไป เก็บกระเป๋าเงินได้และนำส่งเจ้าของ ผลที่เกิดขึ้น นักเรียนก็จะได้รับคำชื่นชมนะคะ ต่อไปเรามาดูผลของการทำความดีนะคะ ถ้าหากนักเรียนทำความดีแล้ว ข้อที่ 1 เกิดความภาคภูมิใจในตนเองนะคะ ข้อที่ 2 นักเรียนก็มีความสุขในการดำเนินชีวิต 3. เป็นที่ยกย่องชื่นชมของผู้อื่น 4. อยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข 5. มีความสุขในการเรียนและการทำงาน และข้อที่ 6 สังคมเกิดความสงบสุขนั่นเองค่ะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ นักเรียนอย่าลืมไปทำความดีกันนะคะนักเรียน และในวันนี้นะคะ คุณครูก็ให้นักเรียนวาดภาพการทำความดีของตนเอง และบอกว่าเมื่อทำแล้วผลที่เกิดขึ้นเป็นอย่างไร ให้นักเรียนวาดภาพลงในสมุดวิชาสังคมศึกษานะคะ อย่าลืมว่าหลังที่นักเรียนวาดภาพเสร็จแล้วนะคะ บอกด้วยนะคะว่าผลที่เกิดขึ้นนั้นเป็นอย่างไรนะคะ เขียนวันที่ เขียนชื่อ และระบายสีให้เรียบร้อยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ